พิธีกรหนุ่มแมทธิวดีนะคะ ที่ได้ออกมาเปิดใจเป็นที่แรกกับ Gossipstar บันเทิง หลังภรรยาคนสวยลิเดียศรัณย์รัชต์นะคะ ตั้งท้องลูกเป็นคนที่สามแล้วค่ะ หลังก่อนหน้านี้ลิเดียศรัณย์รัชต์ประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกคนที่สามผ่าน ไอ จี ไปแล้วนะคะด้วยเซตภาพทีมภาพยนตร์เรื่อง Game of Thrones ล่าสุดแมทธิวดีนเปิดใจกับ Gossipstar บันเทิงเป็นที่แรกค่ะและเผยค่ะว่าลิเดียตั้งท้องกว่าสามเดือนแล้วส่วนเรื่องเพศลูกเจ้าตัวก็ยอมรับว่ารู้แล้วค่ะ
นี่แหละครับก็ทราบมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ สุดท้ายก็มี ลูกมังกร ตัวที่สามนะฮะในในช่วงปลายปีนี้ครับ ตอนนี้ท้องประมาณสามเดือนแล้วครับ ตอนนี้ก็รู้เพศแล้วครับ happy หมดนะครับ ถ้าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเราก็ก็ยินดีครับ เพราะว่าก็มีทั้งทั้งสองคนอยู่แล้วละครับผมก็จริงก็ครบแล้ว แต่ว่าคนที่สามก็มามาเสริมครับชื่อว่า ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงครับก็ก็ต้องเข้ากับ พี่น้องอีกสองคนได้ได้ดีนะฮะก็จะพยายามให้เขา สนิทกันถึงอายุจะห่างจากคนโตประมาณ ห้าหก ปีก็ไม่ไม่เป็นไรครับผมว่าเขาน่าจะมีความผูกพันที่ที่ดี แล้วก็รักกันเหมือนสองคนแรกสำหรับดิแลนกับเดมี่ก็ตื่นเต้นพอสมควรครับ พอเล่าให้เขาฟังแล้วเขาก็ก็ดีใจ ดิแลนก็จะเข้าใจมากกว่าหน่อยก็จะก็จะรู้ว่าอะไรยังไงเดมี่ก็ยัง งงๆแต่ว่าก็เข้าใจ concept คร่าวๆแล้วว่าว่ามี baby อยู่ในท้อง จริงๆแล้วก็มีคำแนะนำมาจากทางอาจารย์แล้วก็ที่ปรึกษาแล้วว่าจริงๆถ้าจะมีลูกก็ ปีนี้ก็เป็นเป็นปีที่ดีเหมาะสมกับครอบครัวเรานะครับ